สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน มาฟัง ลุงชาติ ชาวบ้านเล่าเรื่องกัน นะ มีให้ฟังทุกคืนนะ เป็นเรื่อง ประสบการณ์จริง นะจากตัวผู้เล่าเอง นะลุงชาติก็เป็นผู้เล่านี่แหละ วันนี้ลุงชาติจะเล่าเรื่องงานวัด มีทุกที่นะงานวัดเนี่ย วัด ข้างบ้านเนี่ยนะข้างบ้านไกลบ้านมีหมด ทุกที่ทุกตำบลทุกอำเภอ แต่ย้อนยุคย้อนหลังไปสัก40 ปี บรรยากาศมันยังน่ากลัว งานวัดนี่น่ากลัวนะ <laughs> ในงานเขาก็จะมีลิเกนะมีมหรสพเนี่ยมีลิเกมีหนัง นะบางแล้วแต่ละท้องที่นะก็จะมีอะไรบ้างมีการเล่น บางวัดเขาก็มี เก็บตั๋วนะบาทเดียวเมียงูเนี่ยสาวน้อยตกน้ำ นะ จะมีการเล่นเยอะแยะงานประจำปีแต่ละที่ก็จะจัดกัน5 คืน 7 คืน แล้วแต่นะ จัดน้อยคืนไม่มีแล้วเดี๋ยวขาดทุน แล้วก็จะมี สอยดาวมีชิงช้าสวรรค์ สมัยเราเป็นเด็กนะ ตอน ย้อนไปเลยนะใครตอนนี้กลับไปอดีต กับลุงชาติกันนะคนที่ฟังอยู่ ถ้าใครเป็นเด็กรุ่นใหม่ ไม่เคยเห็นงานวัดฟังลุงชาติลุงชาติจะอธิบาย ขยายความให้มองเห็นภาพเลย ในแต่ละวัดเนี่ยเขาจะมีโรงลิเก โรงลิเกเนี่ย เขาทำด้วยไม้ นะยกพื้นสูงประมาณสัก สูงแค่ เด็กก้มลอดได้นะ ประมาณเอวแล้วนี่แหละ หรือไม่ก็ประมาณแค่ สูงประมาณสูงกว่าหัวเข่าแล้วหน่อยนึง ยกพื้นสูงนะ เพราะว่าสูงกว่านั้นไม่ได้เดี๋ยวแหงนคอมองโอ้ตาตั้งเลย โรงลิเกเขาก็เป็นไม้พื้นนั่นแหละก็จะมีหลังคาสังกะสี มีข้างฝา บางวัดเขาก็มีฝากระดานซ้ายขวา แล้วก็มีฝาข้างหลังหน่อยข้างหน้าก็เปิดโล่ง นะแล้วก็มี กั้นห้องบางทีก็ไม่มีหรอกโล่งๆเลยเดี๋ยวพวกลิเกเขาเอาฉากมากั้นเอง นะ สมัยก่อนลิเกนี่ก็ จะมาจากนครสวรรค์เนี่ยเยอะ นะมีลิเกนครสวรรค์ลิเกสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกเนี่ยโอ้โหดงลิเกกันทั้งนั้นเลย แต่นครสวรรค์นี่เยอะ นะ พวกลิเก จนทุกวันนี้เขาเรียกกอกลิเก นะเข้าไปนี่ถ้าบอกรถ สองแถวรถสำล้อเนี่ยนะบอกไป กอกลิเกรู้กันนะอยู่ใกล้ๆวัดหัวเมือง นะ ลิเกเนี่ยเขาเล่นเนี่ย เขาจะมาถึง ในงานวัดเนี่ยนะเขาจะต้อง แต่งตัวกันหลังโรงลิเกนั่นแหละสดๆเลย ก็เหมือนพวกคณะดนตรีสมัยเนี้ย ที่พวกแดนซิ่งทั้งหลายแหล่ หมอลำอะไรพวกเนี้ยเขาก็แต่งตัวกันหลังเวที คนที่เป็นลิเกนี่นะมันส่วนมากจะเป็นลูกหลาน ญาติพี่น้องเล่นกันทั้งนั้นเลย เพราะว่ามันสะดวกต่อการซ้อมต่อเพลงต่อเรื่องกัน นะ เราเด็กๆเราก็ไปดู ลิเกนี่ส่วนมากจะเล่นนะจันทโคลบนะ เล่นเรื่องจักรวงพวกเนี้ยนะมีพระราชามีกษัตริย์มี อำมาตย์มีมหาดเล็กนะแล้วก็มี นางเอกก็บางทีนางเอกก็ เป็นชาวบ้านยากจนนะแล้วก็จะมีโจร เนี่ยขาดไม่ได้เลยไอ้โจรร้ายเนี่ย <laughs> จักรินดาวร้าย <laughs> ขาดไม่ได้เลยนะโอ้ยเด็กกลัวกันน่าดู สมัยนั้นลุงก็ยังเป็นเด็กๆลุงก็กลัว บอกจักรินดาวร้ายมาแล้วเฮ้ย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 เนี่ยโอ้ย <laughs> วิ่งกันร้องไห้จากเลย นะจักรินดาวร้ายดังครับดังสมัยนั้น ลิเกก็พระเอกก็โอ้โหหวานหล่อแม่ยกบาน นะนางเอกก็สวย นะ ไม่รู้ลิเกคณะไหนก็ตามขอให้พระเอกหล่อไว้ก่อน นะพระเอกหล่อนางเอกสวยใช้ได้ดังแน่นอน นะครับแล้วก็เล่นเนี่ย ร้องเมื่อก่อนลิเกไม่ค่อยร้องเพลงนะ สมัยเก่าเลยนะไม่ร้องเพลงหรอก นะเวลาออกแขกนี่ ดูได้เลยอยู่ไกลๆเนี่ยเวลาลิเกเขาออกแขก แล้วเครื่องเสียงเขาก็ไม่ได้ดังกระหึ่มลั่นทุ่งนะเครื่องเสียงธรรมดานี่แหละ อีตอนเขาจะเล่นกันเนี่ยนะ เขาเขย่าฉากนะ เขย่าฉาก <laughs> ร้องเพลง อะไรไอ้สรามา ลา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 เขาจะร้องแบบนี้นะแล้วก็ไปละ ต่อยอดต่อกรกันไปร้องอยู่นั่นแหละ ไอ้เราเป็นเด็กเนี่ย ไปดูลิเกกับ ตากับยายเนี่ยนะตาไม่ค่อยไปหรอกยายนะไป ตาก็ฟาดเหล้าขาวเมากลิ้งนอนอยู่บ้านเนี่ย <laughs> ส่วนมากแล้ว คนที่ไปดูลิเกส่วนมากจะเป็น ผู้หญิง นะเป็นผู้หญิง ไปดูลิเกไอ้เราก็อยากจะดูหนัง โอ้ย ยายก็จะดูลิเกนะ เราก็ไปไม่ได้ ไปดูหนังก็ต้องไปกับพี่ไปกับน้า ต้องอาศัยน้าสาวกับพี่ชายมั่งแล้วก็เกาะกลุ่มกันไป แต่ถ้าไม่มีน้าไม่มีพี่ไปอดดูหนังเราอะ สมัยก่อนหนังกลางแปลงก็จะเป็นหนังขายยา แต่ถ้างานวัดนี่นะโอ้โหเขามากันแบบ จอมหึมาเลยล่ะ นะงานวัดเนี่ย มากันเต็มหมดเลยชิงช้าสวรรค์นี่ แล้วก็ที่น่าอร่อยที่สุดสมัยนั้นนะ ข้าวเกรียบปิ้งข้าวเกรียบย่างอะนะย่างพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกซ้ายพลิกขวานะครับข้าวเกรียบกรอบกรอบอร่อย นะแล้วก็อ้อยควัน อ้อยควันเนี่ยนะเขาปอกอ้อยเป็นลำๆนี่แหละก็ปอกเปลือกออกเสร็จแล้วก็ หั่นเป็นชิ้นๆชิ้นหนึ่งก็ หนาประมาณสัก เอานิ้วชี้แปะไว้นี่แหละ นิ้วเราเนี่ยแปะเนี่ยความหนาของมันก็แค่นั้นส่วนไอ้ความ ใหญ่ความกว้างอะไรของมันก็ขนาดลำอ้อยมันนั่นแหละ แล้วเขาก็เสียบไม้ลูกชิ้นไม้อะเขาจะเสียบเขาทำเหมือนล่มเลยนะ สมัยก่อนนะ เดินกินอ้อยควันเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ถุงหรอกนะไม่ได้เป็นลำแบบนี้หรอก เขาเอาไม้ไผ่เนี่ยมาเหลาเหลาแล้วก็ ผ่าซีก นะแล้วให้มีด้ามจับไว้นะแล้วก็ผ่าข้างบนผ่าซีกจะให้มีอ้อยกี่ชิ้นละ10ชิ้นก็เขาก็ผ่าซีกออกมาเป็น10ชิ้นแล้วก็เสียบเสียบเสียบเอาอ้อยเสียบไปยืนเดินถือไปนี่เหมือนกับไอ้ถือพัดแหละหรือไม่ก็ถือล่มเล็กๆอันหนึ่งนั่นแหละ อันนั้นน่ะอ้อยควันสมัยก่อน นะ แล้วก็เดินไปในงานวัดเนี่ยหอมเลยนะไอ้ เขาเรียกว่าเศษเนื้อย่าง อันนี้ รุ่นเก่านี่ได้กินแน่ นะหอมอุ้ยไม้ละเท่าไหร่ละไม้ละ50 ตังค์ หรือไม่ก็ไม้ละสลึงสมัยก่อนนะ โอ้ยกิน เนื้อย่าง3ไม้นี่4ไม้อิ่มแล้ว นะไม่กินอะไรมากแล้ว ดูหนังอย่างเดียว แต่ถ้าให้ดูลิเกนี่ จะเล่าให้ฟัง ลูกโคกกระสุนรู้จักไหม ลูกไมยราบเนี่ย ไอ้ต้นไมยราบต้นเขาเรียกว่าต้นโคกกระสุนเนี่ย พอมันแห้งๆนะไปเหยียบมันนี่เจ็บนะ เราไปเที่ยวงานวัดเนี่ยพวกลิเกจะกลัวกัน ถ้าบอกว่ามางานวัดวัดนี้โอ้โห พวกลิเกบอก แต่วัดไหนชอบแกล้งพวกลิเกเนี่ยไม่อยากมากันหรอก เดิน ร้อง เพลงออกมานี่หรือว่าร้องกลอนออกมานี่ ลิเกจะใส่ถุงเท้าขาวๆนะ จะโดนไอ้พวกเด็กวัดเนี่ยหรือเด็กชาวบ้านเนี่ยนะ ไปหยิบเอาโคกกระสุนนะหว่านฟิวมองไม่เห็นนะ มันแห้ง แล้วลิเกเขาก็ไม่ได้มองพื้นเนี่ย นะส่วนมากแล้วจะแกล้งไอ้พวกโกงนะ <laughs> ไอ้พวกดาวร้ายเนี่ยโดนนะ โดนโคกกระสุนนะแต่นางเอกกับพระเอกไม่โดน นี่เขาแกล้งลิเก นะมันไส้อ่ะ แหมรังแกฉุดนางเอกเหรอนะ ไอ้ตัวตลกก็จะรอดพ้นตัวตลกคนไหนที่ไป ออกมานี่จะรู้นะ จะขอขมาขอโทษก่อนน้องๆหนูๆจ๋าวันนี้อย่าวางระเบิดพี่นะจ๊ะ <laughs> ก็ไม่โดน นะครับแต่สักกลินดาวร้ายเนี่ยหรือว่าไอ้ตัวโกงเนี่ยโดนอยู่เรื่อย ก็ต้องยอม เวลาโดนเนี่ยโอ้ยชอบอกชอบใจนะไอ้คนที่แกล้ง มันชอบใจนะ ตอนหลังก็โดนจับได้ เขาไม่ให้เข้าใกล้โรงลิเก นะ บางทีก็เข้าไปใต้ถุนนั่น เอาไม้ลูกชิ้นน่ะ หมั่นไส้เนี่ย ไอ้เรื่องของเรื่องก็คือคนโตนี่แหละ เขาเรียกอะไรคำสั่งออเดอร์ ไปเลย ไอ้หนูมึงไปจัดการไอ้โกงคนนี้หน่อยสิ เดี๋ยวกูให้มึงบาทหนึ่ง <laughs> เอาสิเห็นไหม ได้ค่าจ้างเนี่ยแหมรอบทำลาย รอบเอาไม้ลูกชิ้นเนี่ยจิ้มเท้าไอ้ตัวโกง นะ จึกเข้าไปปุ๊บก็โดดเย้งไอ้เราก็อยู่ใต้ถุนลิเก ไปจิ้มเสร็จแล้วก็เพ่นได้อยู่ทำไมอ่ะไม่อยู่แล้ว <laughs> ร้องโว้ยบางทีก็เอาลูกโคกกระสุนลูกไมยราบ หวาน นั่นแหละนี่คือความร้ายกาจของ ตัวโกงใช่ไหมทำให้คนดูเขาอินเนี่ยเล่นมันเล่นเหมือนนะ งานวัดนะเขาจะมีลิเกนี่ขาดไม่ได้เลยงานวัดนะแล้วพอหมดยุคลิเกเริ่มซาลงแล้วลิเกเริ่มหายไปแล้ว แต่บางภาคเขาก็มีของเขานะอย่างภาคใต้เขาก็มีอะไร มีโขนมีตะลุงมีอะไรของเขานั่นน่ะหนังตะลุงของเขาน่ะ ไอ้ตรงนั้นก็ลุงก็ไม่รู้นะแต่ว่าทุกที่ต้องมีการแสดงประจำภาคของเขานั่นแหละ อันนี้เราอยู่ภาคกลางเราก็เจอ เนี่ยพวกลิเก พอหมดยุคลิเกมันก็จะมาเป็นยุคไอ้พวกหนังกลางแปลง นะงานวัดเนี่ย ส่วนมากแล้วนี่แต่ลิเกนี่บอกได้เลยว่าโอ้โด่งดังกินขาดมานานหลายปี แล้วลิเกนี่เพิ่งจะซบเซาไปเนี่ยเมื่อไม่กี่สิบปีนี่เองนะหมด ซบเซาเลยด้วยสาเหตุใดก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวนี้ แต่สมัยก่อนนี่ขับรถไปบนถนนท้องถนนจะเห็นรถ ปิกอัพเนี่ยรถสองแถวอะนะจะบรรทุกระนงระนาดปี่พาทย์โอ้เต็มรถเลยนะน่ะคณะลิเก นะทั้งพระเอกทั้งนางเอกกันอยู่ในรถกันนั่นแหละรถไอ้ปิกอัพนี่แหละ นี่ปิกอัพตอนเดียวอะสมัยก่อนไม่มีล็อกไอ้แคปเคิบไม่มีล็อก ปิกอัพตอนเดียวใส่หลังคานะก็อัดไปด้วยระนาดปี่พาทย์ตะโพน <laughs> ครบชุดนะ แล้วพอตอนหลังเจ้าโปลิเกเขารวยหน่อยเขาก็ออก4ล้อใหญ่หรือไม่ก็ออก6ล้อ แล้วถ้าไม่มีเงินสมัยก่อนคณะลิเกก็ไม่ค่อยรวยนะ ก็ เช่ารถเหมารถเขานะก็จะมีรถรับจ้างส่งลิเก นะ ไปเล่นกันคืนหนึ่งที่ลุงจำได้สมัยนั้น คืนหนึ่ง 2,500 2,000 เมื่อก่อนนี้นะ ที่ลุงเคย ไป ได้ยินได้เห็นและถามเข้ามาตอนเราเป็นเด็กๆอ่ะ พอหมดยุคลิเกเนี่ยแปลกนะเพราะมันไม่มีคนจ้าง ไม่มีคนจ้างแล้วก็มีตอนหลังก็เป็นพวกหนัง จ้างหนังหนังมันมาแบบระบบโอ้โหเซ็นทรัลลาว รอบทิศทางจากจอโค้งเรดาร์อย่างนั้นมากัน แล้วก็พอมีหนังมาปุ๊บก็จะมีสตริง ในงานวัด มันเริ่มเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆนะ จากที่มีโขนมีลิเกมีการละเล่นพื้นบ้านนะมี ไอ้วงดนตรีสมัยก่อนนี้เป็นเขาเรียกรำวงใช่ไหมเป็นรำวง รอบละบาท สมัยนี้จัดกันเต็มเลยรำวงย้อนยุคอ่ะ จัดกันเต็มหมดเลย ย้อนยุคกัน แต่สมัยก่อนนั้นเขายุคเก่าของเขาไม่ต้องย้อนยุคเลยอ่ะนะ บาทเดียวครับขึ้นไปร้องรำทำเพลงเต้นกันนะ พอเลาะเพาะพิงเลยเครื่องดนตรีก็ไม่ได้มีเยอะหรอกนะ มีกีตาร์ตัวหนึ่งและส่วนมากจะมีเครื่องเป่า เครื่องเป่าเนี่ยเยอะ มีเบสตัวหนึ่งมีกองชุดหนึ่งแล้วก็กองทอม แล้วก็มีหีบเพลง เนี่ยมีไม่กี่ชิ้นเองสมัยก่อนที่เขาเล่นกันนะรำวงในวัด หาเงินเข้าวัดกัน นี่คืออดีต นะ แล้วก็ อีตอนงานเลิกสิ ฟังเพลินเลยไหม พอตอนงานเลิกเนี่ยแม่คุณพ่อคุณเลย ถ้าใครดูลิเกก็ กลับพร้อม ยายนะพร้อมคนแก่พร้อมแม่พร้อมพ่อก็กลับกันพร้อมกัน แต่ถ้าใครไปดูหนัง มันไลเกิดแล้ว ลิเกเลิกแล้วหนังยังไม่เลิกหนังมันยาวไง เห็นไหมดูหนังจนจบ มาพอดูหนังจบโอ้โห อยู่กัน 3-4 คนต้องเดินกลับพร้อมกัน นะไอ้บางคนก็พายเรือกลับ นะบางคนก็เดินลัดทุ่งกลับ แล้วมันมืดนะมันดึกมันกลางคืนง่วงก็ง่วงโอ้เดินไป กลัวผีก็กลัว ขามาไม่ได้คิดเนี่ยว่าจะกลับยังไงจะเจอผีไหมไม่ได้คิด ไอ้ขากลับโอ้โหตายแล้วกู นะ เดินกลับ ไม่เดินหลังนะ เดินลัดทุ่งเนี่ยกลับบ้าน นะกว่าจะพ้นทุ่งนากว่าจะพ้นคันนาได้เนี่ย ใส่กางเกงขายาวด้วยนะพอเดินบนคันนามันเดินทางมันไม่ได้กว้างเนี่ยหัวคันนา เดินไปเราใส่กางเกงยีนเนี่ยมันก็ดังพรึบพรับพรึบพรับ เราก็หยุดมอง หยุดไปกัน3 คนนี่หยุดกึกเลย พอหยุดไอ้เสียงพรึบพรับมันก็หยุดเลย เอ๊ะ ท่าไหนวะ ก็เดินต่อพอเดินต่อมันก็ดังอีก <laughs> อีตอนนี้ วิ่งอ้าวเลย พวกก็บอกผีอะไรผีก็วิ่งเลยแล้ววิ่งมันก็ ไอเสียงนั้นมันก็ดังตามเราพรึบพับพรึบพับพับพับเหมือนคนเหยียบพื้นอ่ะ พอถึงบ้านนั่งหอบโอ้โห เหนื่อยดิหอบแดกเลย นั่งหอบไปเลยและไอ้มันก็มองแล้วก็มองไปข้างหลัง3 คน มันก็ไม่มีอะไร นะไม่มีอะไร นะ ต่างคนต่างกลับบ้านเลยโอ้โห เช้ามาจับไข้ <laughs> จับไข้กัน3 คนเลย คนโตเขาก็บอกมึงไปโดนอะไรมากัน บอกเมื่อคืนเดินกลับจากวัดมาเนี่ยงานวัด เดินตัดทุ่งมาเนี่ยไม่ขี้เกียจเดินบนถนนมันไกลมันอ้อมก็เลยเดินตัดทุ่งเลยเข้ากลับบ้าน บอกมึงไปเจออะไรมา ไม่รู้มันวิ่งตาม นะพวกผมเดินกันมาตัวบนคันนานะมันก็เดินตามเสียงมันเดินตามผบมานะ หยุดดูมันก็ไม่มีอ่ะพอเราเดินมันก็ดังมันก็ตามมาอีกผมก็วิ่งกันเรียกว่าผีอ่ะ นะโอ้โหจับใครกัน คนโตเขาก็หัวเราะกันใหญ่ เขาบอก <laughs> ไอ้ที่ดังไม่ใช่ผีหลอกพวกมึงก็ว่างี้ เอาแล้วมันอะไรล่ะ กางเกงที่พวกมึงใส่กันนั่นแหละไอ้กางเกงยีนขาบานนั่นแหละกางเกงมันตีกัน <laughs> ถึงบางอ้อ หัวเราะกันจับไข้ไปเลย นะ อันนี้ไปเที่ยวกลางคืนเด็กหนุ่มวัยรุ่นอย่างเรา ไอ้คนพายเรือเขาก็โดน นะ เวลากลับเนี่ย น่ากลัวมากเลยพวกที่พายเรือไปเที่ยวเนี่ย นะเพื่อนลุงเนี่ยโดนจัดจะเลย ก็ไม่รู้นะมันหลอนหรือมันโดนผีหลอกจริงๆนะไอ้ขาไปมันก็ไปกันเนี่ย นะเฮ้เฮ้ไปกันนะ 3-4 คนนะนั่งเรือแจวละไปเลยไปเที่ยวงานวัด นะ ไอ้ขากลับสิ ไอ้2 คน 3 คนมันก็กินเหล้าเมานะมันก็ ง่วงนอนมันก็นอนไปด้วย นะไอ้คนสมัยด้วยสมัยก่อนมันมีไอ้พวก ของกระตุ้นนะ กันชงกันนะมันก็เล่นกันไปด้วย เป็นหนุ่มวัยรุ่นนะเนาะ มันบอกว่า ตอนเข้าโค้ง นะไม่รู้มันหลอนหรือเปล่านะ มันบอกผีหลอกมัน ผีขึ้นมานั่งบนหัวเรือ นะผีพาย นะมันก็โดดน้ำทิ้งเรือกันหมดทุกคนน่ะเช้ามันต้องไปเอาเรือกลับ <laughs> ลุงว่ามันจะหลอนนะมากกว่า มันเล่นของด้วยนะ นะขากลับ ขาไปไปอย่างเฮฮาเลยขากลับ พอเช้ามานี่บอกมันเป็นอะไรกัน บอกโดนผีหลอก นะคุ้งนั่นแหละ โค้งเนี่ยเขาเรียกคุ้งใช่ไหม คุ้งน้ำ นะคุ้งน้ำนั้น โดนหลอกเราก็ไม่เชื่อมันหรอก นะ ไปเที่ยวงานวัด ขากลับต้องน่ากลัวจริงๆนะคนสมัยก่อน แล้วก็ไอ้ที่วัดเนี่ยนะเขาชอบฉายหนังอยู่เรื่องหนึ่ง นะ ไม่รู้เป็นไงฉายแล้วฉายอีกนะไอ้เรื่องเนี้ย เรื่องระฆังผี <laughs> มันฉายแล้วฉายอีกนี่แหละแล้วมันชอบฉายนะ เรื่องแรกเนี่ย งานวัดเนี่ยนะ เรื่องแรกเนี่ยจะเป็นหนังไทยรัก หรือไม่ก็หนังจีนก่อน เรื่องแรกก็หนังจีนนะเรื่องที่สองหนังไทยนะ หรือไม่ก็ถ้ามันมีสองเรื่องก็เรื่องแรกก็หนังจีนก่อนเลยโอ้โห บูล้างผลาญหนังจีนหนังฝรั่งเนี่ยตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ลบกันสู้กัน แต่ถ้าสองเรื่องนะหนังจีนหนังฝรั่งก่อนแหละไม่หนังจีนก็หนังฝรั่งแต่ไอ้เรื่องที่สองนี่แหละ มันเป็นหนังผี ทุกวัดเลย ทุกบริษัทเลยเวลาไปฉาย งานวัด จะเอาหนังผีไว้สุดท้าย หนังผีนี่ไว้สุดท้ายเนี่ยแล้วที่ดูประจำดูจนเบื่อเลยเนี่ยไอ้เรื่อง แม่นาคเรื่องระฆังผีนะ ที่จำได้เรื่องแต่ตะเคียนคะนองอย่างเงี้ยตะเคียน <laughs> โอ้โหเนี่ยไอ้สองสามเรื่องเนี่ย แล้วมันก็เล่นเอาเรากลับบ้านแทบไม่ได้เหมือนกันนะ นะครับนะใครเคยดูมั่งนะมีเนี่ยเรื่องแม่นาคโขนง นะแล้วก็ระฆังผีเนี่ยไอ้ระฆังผีก็คือไอ้หอระฆังนั่นแหละ นะที่มันล้มมาทับพระตายนะ แล้วก็มีผีสิงอยู่ในระฆัง นะแล้วก็เรื่องตะเคียนคะนองเนี่ย ก็แม่ตะเคียนก็ลอยมาแปะที่หน้าวัดนั่นแหละนะก็เลยกลายเป็น เรื่องที่หลอกหลอนกันไป นะ เนี่ยสามเรื่องเนี่ยโอ้ยเป็นพระเอกนางเอกของ หนังกลางแปลงงานวัดเลยล่ะ นะเท่าที่ลุงจำได้นะ เนี่ยแน่นอนเลยเนี่ย นะครับใครเคยเที่ยวงานวัดบ้างคอมเมนต์บอกเล่าให้ลุงฟังบ้างสินะ แล้วก็เจอเหตุการณ์อะไรบ้าง นะ นะใครเคยหนีเที่ยวบ้าง นะ ต้องมีครับ หนีไปเที่ยวเนี่ย นะพ่อแม่ไม่ให้ไปใช่ไหมตายายปู่ย่าตายายไม่ให้ไป แหม นัดกับเพื่อนไว้อย่างดิบดีเลยงานวัดคืนนี้ เดี๋ยวจะไปกันค่อยๆสะเดาะก่อนใช้วิชาสะเดาะก่อนค่อยๆเปิด นะเปิดหน้าต่างนะโรยตัวลงหน้าต่างนะแล้วค่อยๆย่อง นะต้องถ้ามีหมานี่ต้องนัดแนะกับมันก่อนนะต้องเตรียมขนมไว้นัดแนะกับมัน นะ เนี่ยครับหนีเที่ยวแล้วต้องกลับมานี่นะ แรกๆก็ไม่เป็นไรหรอก นะไม่ถูกจับได้เพราะอะไร เอาหมอนเนี่ยนะ แล้วก็พอห่มนะทำเป็น ห่มผ้านอน หนีเที่ยวเอาหมอนข้างแล้วก็พอห่ม หมอนข้าง นะสมัยก่อนไม่มีไฟไงใช้จุดใต้ จุดตะเกียง นะสมัยก่อนนี่ตก40-50 ปีนะอยู่บ้านนอก หนีเที่ยวกันครับ นะหนีพ่อแม่เที่ยวงานวัดกันก็เที่ยวกลางคืนนี่แหละ พอเขาจับได้เลยตอนหลังเขาจับได้โอ้โหโดนตีจะ ตูดแดงเลยลายเลย นะหนีเที่ยวกัน นะ ใครเคยมั่งหนีเที่ยวหนีไปเที่ยวงานวัด นะ ลุงก็เดินลุงก็หนีเที่ยวบ่อย <laughs> มันชอบมันเนาะนะครับ งานวัด มีทุกปีงานประจำปี แล้วก็มีงานวัดอีกอย่างหนึ่ง ที่เขาก็เรียกว่าหนังกลางแปลง พอเห็นรถหนังกลางแปลงเข้ามาฉายเนี่ยจะเป็นรถ6ล้อ ตู้ขาวๆก็จะมียี่ห้อพวก อะไร เครื่องดื่มชูกำลังนี่ ขายยาถ่ายพยาธิทั้งนั้นเลย กว่าจะฉายหนังได้เนี่ยโอ้โห โคตรฉายหนังไปม้วนนึงหรือ2ม้วน พอฉายไปได้2ม้วนปุ๊บเขาก็จะหยุดเปิดไฟสว่างโล่งเลยนะขายยา โอ้ยขายเป็นชั่วโมง แล้วแปลกนะหนังอ่ะความจริงมันต้องมีสัก มันจะมีกระเป๋าหนังใช่ไหม ที่ใส่ฟิล์มหนังมานะกระเป๋านึงไม่รู้ว่า4ม้วนหรือ3ม้วน4ม้วนก็ไม่รู้ แต่หนังเรื่องนึงไอ้รถขายยามันมาฉายเนี่ยเราดูที่ม้วนฟิล์มมันหมุนหมุนเนี่ย ช่วงแรกมันฉายไปแล้ว2ม้วนเราเห็นแล้วพอมันขายยาเสร็จปุ๊บอีม้วนที่3เนี่ยแหละแป๊บเดียวจบแล้วหนังมี3ม้วน <laughs> ไวจังเลย พอมันขายยาไม่ดีเนาะ มันขายจบเลยมุหนังมันตัดสั้นย่อไอ้เราก็ ดูหนังยังไม่ถึง2ชั่วโมงเลย ดูหนังได้สักชั่วโมงหนึ่งแต่มันขายยา2ชั่วโมง โอ้ยขายอยู่นั่นแหละ ยาถ่ายพยาธิตัวขอตัวงอเส้นได้แน่โอ้โห นะ หรือหาไปกินเป็นลองดูนะเด็กท้องอืดท้องโตท้องเฟ้อนะพุงโลก้นปอดมีพยาธิตัวตืดอยู่ในท้องพยาธิไส้เดือนพยาธิเด่นได้ <laughs> พยาธิทั้งนั้น แล้วสมัยก่อนจริงๆนะพยาธิเยอะมากเลย เอาใครเคยมั่งหรือยาถ่ายพยาธิเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้เขาแหละ ตายเรียบในเม็ดเดียวนะสลบ ย่อยมาเป็น อุจจาระออกหมดเลยเม็ดเดียว <laughs> หมดทั้งหยุดหมดทั้งคอกเลย เอานะครับนะลุงมาเล่าให้ฟังเพลินๆในค่ำคืนนี้ นะงานวัดประจำปีนะของวัดใครวัดมันนะ แล้วก็วัดใครวัดไหนที่มีเรื่องราวดุดุเฮี้ยนเฮี้ยนก็คงจะเป็นที่ฝังจิตฝังใจของ ท่านผู้ชมผู้ฟังไว้นะ นะให้นึกถึงย้อนอดีตเพราะมันเอากลับคืนมาไม่ได้แล้วความสนุกสนานเพลิดเพลิน นะบางคนก็ไปเจอรักความรัก นะกลัวผีก็กลัวนะแต่ทำเป็นใจกล้านะพาอีสาวเที่ยว <laughs> อีสาวก็ทำเป็นใจสู้นะเที่ยวกับไอ้หนุ่มนะเจอกันหลายคนนะครับที่เจอกันในงานวัด บอกรักกันในงานวัดบ้างนะ บางคนก็ไปทะเลาะกันไปต่อยไปตีกันในวัด ก็มีเยอะนะครับคิดว่าหลายคนคงจะผ่านประสบการณ์งานวัดกันมา แต่เด็กรุ่นใหม่รุ่นลูกรุ่นหลานช่วงนี้คงจะไม่มีใครมีประสบการณ์งานวัดแล้ว นะนอกจากงานวัดแล้วยังมีงานงิ้วงานงิ้วประจำปี นะในบางจังหวัดเขาก็มีงานงิ้ว หลายคนก็รำลึกนึกถึงความหลัง ครั้งเก่านะครับเที่ยวงานงิ้วประจำปี แล้วก็งานวัดประจำปี นะไหว้พระปิดทองนะหลวงพ่อ นะงานวัดที่จัดกัน ก็ขอให้มีความสุขครับทุกคนทุกวัด ไอ้งานวัดไหนที่ล้มเลิกไปแล้วก็ นะกลับมาจัดกันใหม่ได้ครับรื้อฟื้นอดีต นะวันวาน งานวัดของเรานะให้ทรงเอกลักษณ์อนุรักษ์ไว้ นะหลวงพ่อหลวงปู่ในวิหาร นะในโบสถ์จะได้ไม่เหงา นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังทรงสถิตอยู่ นะทุกวัดแหละครับไม่ไปไหนหรอก อยู่ที่เราคนไทยนะครับที่จะเข้าไป นะไปจัดการไปบูรณะรื้อฟื้นอดีตกลับมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามของเรา นะครับท้ายสุดสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับเรื่องเล่า ของลุงชาติชาวบ้านเล่าเรื่องกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับถูกอกถูกใจ พบกันครับทุกค่ำคืนนะคืนนี้เราก็ฟังกัน เรื่องอดีตย้อนยุคกันไปงานวัดโชคดีครับนอนหลับฝันดีทุกคน